เออไม่เหลือ <laughs> ตอนเนี้ย แล้วตลกมากพี่ข้างหน้าที่เขาเป็นกาดบังให้อะอย่าเล่นหน้านะครับอย่าเล่นหน้านะครับหันมาอีกทีนึงหน้าผมเละหมดแล้ว เออ โอ้โหสนุกสนุกครับสนุกเฮ้ยปีนี้แค่นี้ผมพอแล้วผมเล่นสงกรานต์แค่นี้โอเคเลย อะไรนะ พรุ่งนี้ยังจะย้ำผมอีกเหรอ เอาโอเคพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้วันหนึ่งปีละครั้งครับสนุกสนุก โอ้ยขอบคุณมากจริงๆมากันโอ้ยเราเจอกันครั้งล่าสุดตอนไหนนะวันฟินเวอร์ใช่ไหม โอ้โหแต่วันนี้มาเยอะมากมีน้องๆด้วย ฮะ คิดถึงก็บอกแล้ววันครอบครัววันเนี้ย แต่ตอนเนี้ยครอบครัวคุณหนาวมากเลยตอนนี้ ครับ สนุกไหมเมื่อกี้สนุกไหมครับ เนาะสนุกดี อะไรนะครับ พรุ่งนี้เจอกันอีกพรุ่งนี้เจอกันอีกครับ โอ้ไหนมีใครมาครั้งนี้ครั้งแรกบ้างครับที่มาเจอแจม อ๋อไม่น่าเชื่อแล้วไม่น่าเชื่อแล้ว ฮะ ถามอย่างนี้ดีกว่า สงกรานต์ปีนี้ใครออกบ้านครั้งแรก เพื่อมางานนี้เลยเหรอ คือก่อนหน้านี้คืออยู่กับลูกกับหลาน อ้าว <laughs> รู้อายุเลย เมื่อวานผมก็เหมือนกันผมก็ไปไหว้บรรพบุรุษมาเหมือนกัน นะเมื่อวานนี้นะผมไม่ได้ไปประมาณ20 ปีละ20 ปีไปตั้งแต่ตอน9 ขวบ8-9 ขวบนะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยได้ไปไหว้มา โอ้ยขอบคุณที่มาจริงๆครับมากันเยอะมากๆสนุกแล้ววันนี้โอเคแล้วนะ มีใครไปต่ออะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ ไปสีลม อ๋อไปรอพรุ่งนี้ ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมเอาปืนไปด้วยพรุ่งนี้เอาปืนฉีดน้ำผมไป เคยเห็นไหมตอนเด็กๆที่เขาแบบทำเอาฝาน้ำปลาใส่ท่อแป๊บอ่ะ <laughs> อย่าไปหาทำได้แล้วนะตาบอดนะไม่ดี ดีเดี๋ยวเอาขันไปด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวใครสาดผมจำไว้เลย แล้วทีแรกคิดว่าออกไปอ๋อแบบน่ารักน่ารักกับดินสอพองแปะหน้าไม่ใช่อะมาทั้งขวดทั้งไงเทไปหมด อุ้ยหนาว นะ ใช่เซ็กซี่เลยตอนนี้ เดี๋ยวผมถามให้มั่นใจหน่อยทรงผมทรงนี้มันดีไหม ไม่จริงๆผมจะบอกความจริงให้คือก่อนหน้านี้ผมเห็นบุคคลคนหนึ่งเขาตัดผมสั้นแล้วมัน นี้มา คนนั้นคือพ่อผมที่อยู่หนองคายครับ ไม่มีตัดสบายดีสบายหัวดีครับเย็นๆสบายเลย เหรอ เหมือนแบบไปอะไรนะเข้ากรมมา ตัดทรงผม ฮะ โอ้ยผ่านมาไกลแล้วเนี่ยมีแต่เด็กแล้วตอนนี้ ผม อะไรนะ อะไรนะ เกณฑ์ทหาร ใช่ผู้ชายทุกคนต้องรับใช้ชาตินั่นแหละตามนั้นแต่ผมเรียนรดมาผมนะเรียนรดตั้งแต่แรกแล้ว ไม่เอาสั้นกว่านี้ ไม่คงไม่สั้นกว่านี้แล้ว คงสั้นกว่านี้แล้ว ยกเว้นนะสมมติแบบอนาคตแบบอยากไปบวชเลย ไม่ว่ากัน ไม่ได้ยังไม่เคยบวชไงยังไม่เคยบวชนะจริงๆคิดจะบวชในตอนอายุ25แต่ว่าช่วงนั้น ช่วงนั้นทำอะไรอ่ะ ช่วงนั้นทำอะไรนะ อ๋อเข้าช่องแรกๆเข้าช่องแรกๆใช่ตอนนั้นก็มีงานก็เลยทำงานก่อนย่าบอกว่าเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยบวชก็ได้ อะไรคิดว่าผมจะบวชเหรอไอ้รูปนั้นน่ะเหรอ เฮ้ยทำบุญทำบุญทำบุญนะ อะไรนะครับ แล้วคนกดหัวใจเยอะมากอ่ะ คิดว่าผมจะไปบวชจริงๆแล้วหรือเปล่า อ๋อแล้วก็เรื่องพระอัปเดตครับที่เราทำบุญกันตอนนี้ ผมแจ้งทางเจ้าที่ที่นู่นไปแล้ว หมายถึงเจ้าที่นะ เจ้าที่หมายถึงแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ผมจุดธูปแจ้งไปแล้วว่า กลัวเขารอไง ผมก็เลยจุดธูปบอกไปแล้วบอกว่าเดี๋ยว เลิกสะดวกเพราะว่าตอนนี้แบบไม่อยากไปเร่งทางอาจารย์ที่อาจารย์ปั้นให้ ก็ให้ท่านได้ทำงานเต็มที่จะได้แบบได้พระสวยๆเลยตามที่พวกเราได้เห็นกันนะครับจริงๆก็เป็นพระ ของยุคนั้นเลยผมจำชื่อยุคไม่ได้เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงสวยไหม ใช่ครับก็คืออยากทำทั้งทีอ่ะทำให้สวยแล้วก็ดูเป็นงานศิลปะไปด้วยเลยแล้วก็เดี๋ยวยกไปไว้ที่วัดคนก็จะได้แบบกราบไหว้กันนะครับ ก็ อะไรนะ ได้หมดครับได้หมดเลยได้หมดเลยใครจะไปร่วมบุญกันได้หมดเลยนะครับ ฮะ ปิดยอดยังครับยังสามารถบริจาคกันได้ครับจริงๆ ก็ยังมีคนบริจาคกันมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยผมยังเห็นเด้งขึ้นมาทุกวันคนละนิดคนละหน่อยอะไรอ่ะ บุญ แก้บน บนกันบ่อยกันบนอะไรกัน บนอะไรกันนั่นแหละครับมาอัปเดตแค่นี้ว่ากำลังทำอยู่นะครับแจ้งเจ้าที่แล้วก็มาแจ้งทุกคนต่อ อะไรนะ หนีไปหาคนอื่นหนีไปหาใคร หนีไปหาใคร เราเห็นทุกอย่างนะ พวกคุณเอาข้าวมันไก่อะไรมาตีกันเนี่ยผมงงมาก คือ ข้าวมันไก่ต้องไม่มีหนัง อะไรนะ เอางี้เดี๋ยวผมไปหัดแบบกินมีหนังมา แล้วก็ไปหัดกินไก่ทอดธรรมดาด้วย เอาทุกอย่างเลย แล้วก็ไปตีกันส้มตำใส่ปลาร้ามาอีกรอบนึง ฮะ ช้อน อ๋อ ป้าโคตรใจร้ายเลย ผมก็ไม่คิดผมหิวมากวันนั้นแบบเอารถไปซ่อมด้วยไงหิวมากก็แบบเปิดออกมาเอ้าป้า ยังไงวะแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วมันกลางคืนด้วยไงผมก็งั้นก็ฉีกไปแล้วกันฉีก กินไปเท่าที่เห็นนะคือผมอัพตอนอัพอันแรกอ่ะคือกำลังเริ่มกิน อันที่สองคือกินหมดปุ๊บอัพเลยเพราะว่าถ้ากินช้ากว่านั้นช้อนจะละลาย อีกนิดนึงมันเหลวไปแล้ว น้ำซุปสงสัยใช่ไหมว่ากินยังไง กัดตูดดีครับ กัดตูดกิน แสดงว่าเคยทำกัน อะไรนะ ข้าวมันไก่เต็มเลย <laughs> ใช่ผมเห็นแบบหิวกันใช่ไหมล่ะไปซื้อมาลองกินดู เมนูต่อไปเหรอเมนูต่อไป ไม่รู้นะเขาไม่ให้ช้อนมาอีกเดี๋ยวผมอัพไปเมนูนั่นแหละเดี๋ยวรอดูกัน มีอะไรอ่ะเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก เยอะจังเหรอ <laughs> ทำไมเยอะจังเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหรอ อะไรนะ ฮะ ถ่ายเรื่องใหม่ยังตอนนี้ทำเพลงอยู่ครับตอนนี้ทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เริ่มถ่ายแล้วแล้วก็ เหมันตะวันร้อนก็เดี๋ยวได้ดูกันแน่ๆรออยู่ อะไรนะ เหมันเหรอครับ ใครไม่รู้ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้แจมอ่ะ นั่นแหละ อะไรนะครับ ฮะ ใช่แจมเป็นพระเอกไป เฮ้ยแต่จริงๆเรื่องนี้น่าดูมากนะครับจริงๆมันมีแบบเป็นการบูที่มันบูโคตรหนักเลยบูหนักมากเป็น ผมจะบอกว่าพี่แบบขอแบบลดท่าลดอะไรลงได้ไหมเพราะมันโหดมากจริงๆแต่มันดีมากอยากให้ดูนะครับรอติดตามได้เลยแล้วก็มูดอะไรต่างๆในเรื่องอ่ะคือดีดีจริงๆนะครับรอดู อะไรนะ ได้ยิงปืนไหม โอ้ยปืนมีหมดเลยครับมีปืนมีไม้มีขับรถมีทุกอย่าง ใช่ใช่ แล้วไม่มี stand-in ด้วยนะใช้เล่นเอง รอดูขายขนาดนี้แล้ว อะไรนะ <laughs> แล้วก็เพลงเดี๋ยวเร็วนี้ได้ฟังกัน ขอคอนเสิร์ต โอ้ย จริงๆก็อยากจัดตลอดแหละ ไปลงใน Official เลยไปแท็ก Official เยอะๆเขาจะได้เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมแฟนคลับเรียกร้องอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่จริงตั้งใจไว้ว่าถ้ามีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งก็อยากร้องเพลงตัวเองบนเวทีด้วยครับเดี๋ยวขอปล่อยเพลงก่อนขอปล่อยเพลงก่อน ฮะเพราะฉะนั้นอีกแล้วเหรอ อะไรนะ ขอแจมอีกนะ หนาวจังตอนนี้ ผมหนาวจัง โอเคงั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมแล้วแบบไปเปลี่ยนชุดได้ไหมครับ ผมหนาวมากเลย แต่พี่เขาพัดอยู่นั่นแหละนะพัดอยู่คนเดียวคนอื่นเขาหนาวกันหมด ไป เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่า <laughs>